ร่นะคะอาจารย์ชั่วโมงเท่าไหร่นะ
ชั่วโมงเท่าไหร่หมายถึง
หมายถึงที่อาจารย์ดิวกับหนูไว้จะชั่วโมงเท่าไหร่นะ
<laughs> เดี๋ยวเรียกจริงขึ้นมานี่งานเข้าเลยนะ
หนูจะไม่มีจ่ายนะคะอาจารย์ไม่มีทุกคนอาจารย์ท่านเมตตามา
มาช่วยสนุกสนานดี
ที่แรกกะมาแค่สนุกนะ ก็ จริงจังเลย
จริงจังมากด้วย ตอนแรกมาแค่สนุกนะ
รวมตัวมาใช่ไหมคะอาจารย์
รวมตัวมา
ถ้ารู้ว่าหนูให้ขายเยอะขนาดนี้อาจารย์จะมาไหม
<laughs> กูชักเริ่มจะคิดแล้วนะตอนแรกแบบว่ามาทำแบบกิมมิคอย่างนี้นะกูไม่กิมมิคแล้วเนี้ยนะมาเป็นลงแล้วตอนเนี้ย
ดูทุกคนดูข้างหลังอันนี้คือฝีมืออาจารย์นะคะ
5 ล้านใจ
และอาจารย์น่ะบอกไว้ก่อนนะคือปกติอาจารย์ไม่ได้อะไรแบบนี้นะอาจารย์ไม่ได้อะไรแบบนี้อาจารย์จะไลฟ์ก็เฉพาะในช่องอาจารย์
ใช่
ที่ขายน้ำพริกขายอะไรบ้างใดๆไป
ที่ครั้งแรกเลยนะที่ขายของฉ่ำขนาดนี้นะไม่เคยนั่งไลฟ์แบบไลฟ์ขายของยาวนานแบบ2 ชั่วโมงไม่เคยเลยขายของตัวเองเนี่ยเต็มที่ครึ่งชั่วโมง ขายแค่นั้นแหละเต็มที่ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแค่นั้นแหละพอแล้ว หมดเหนื่อย